ครับสวัสดีครับคุณลุงคุณป้านะครับคุณน้าคุณอาพี่ๆเพื่อนๆผู้นิยมและชอบสะสมพระสมเด็จหรือพระเครื่องนะครับผม วันนี้นะครับก็ได้นำพระสมเด็จมาให้ท่านได้ชมกันอีกแล้วนะครับผม อันนี้นะครับเป็นพระสมเด็จ เกศชัยโยนะครับผม เรามาดูนะครับว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นยังไงบ้างครับผม นี่ฮะ เห็นไหมผม ดูจากโดยรวมคร่าวๆนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศชัยโยนะครับพิมพ์7ชั้นนะครับ4 5 6 7นะครับ ดูแล้วก็ไม่ค่อยตรงพิมพ์กันเท่าไหร่ครับผม ก็แต่ว่าที่ว่าชอบนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกเนื้อหาครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงนะฮะก็คือ พิมพ์ทรงค่อนข้างคมชัดนะครับผม เห็นไหมฮะ แล้วก็เนื้อหานี่ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับ มีความแห้ง นะครับแล้วก็เห็นไหมฮะ มีร่องรอยความเก่า มี ร่องรอยความเก่ามีคราบแป้งขึ้นมานะครับคราบแป้งหรือ สุดที่จะเรียกกันนะครับแต่ว่าผมมั่นใจว่าคนที่อยู่ในวงการหรือว่าสะสม จะทราบดีนะครับว่าเป็นคราบอะไรซึ่งแล้วแต่ ความรู้ความสามารถของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนสมัยโบราณเขาเรียกว่าคราบแป้งโรยพิมพ์นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็มีคราบตรงนี้ฮะ คราบสนิมบนพระนี่คล้ายๆสนิมแต่ไม่ใช่สนิมนะฮะเป็น ปฏิกิริยาของวัสดุมวลสารนะครับ เห็นไหมฮะ มีพระเกศเห็นไหมฮะพระเกศ เปลวเทียนนะฮะสวยงามนะครับหูบายศรี พระพักตร์นะครับ คล้ายๆหัวไม้ขีดนะฮะ แล้วตรงหน้าอกเขาบอกว่าจุดเด่น ของพระสมเด็จนะฮะของเกศชัยโยเนี่ย หน้าอกคล้ายๆรูปฟันนะฮะ ซึ่งก็เหมือนรูปฟันจริงแต่ว่าก็ฟันแต่คนก็ไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็สุดแต่วิจารณญาณแล้วก็การทอดแขนนะฮะ มีหักมุม เห็นไหมหักมุมตรง ช่วงข้อศอกนะครับสวยงาม นะครับ เส้นสายต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะ ดูชัดเจนนะครับ ถึงจะไม่ทันยุคก็อาจจะเป็น ของเกจิสร้างก็ได้นะครับเพราะดูเนี่ยมวลสารต่างๆนะครับ ไม่ธรรมดาครับเห็นไหม ถ้าทันก็ดีไปฮะเพราะว่า เราก็ไม่ทราบว่าแบบไหนทันไม่ทันนะครับ เราก็เล่าต่อกันมาทีนึงแล้วก็ เหมือนมีความชัดเจนมากสุดนะครับที่ผมเห็นในหนังสือ ก็น่าที่จะอ้างอิงกันถึงแค่ยุคของท่านอาจารย์เตรียมประวายนะครับ ส่วนระหว่างระยะทางระหว่างก่อนหน้านั้นนี่ก็ไม่ทราบว่าใครจะอ้างอิงกันยังไงถึงไหน พระสมเด็จแท้เป็นแบบไหนนี่ยังไม่มีใคร ได้พูดถึงนะครับผม ก็เลยทำให้มีความหวังมีความหวัง เพราะว่าอาจจะอาจารย์เตรียมว่าอาจจะหามาไม่ครบก็ได้หรือไม่ในณเวลานั้นอาจจะมีข้อมูลอะไรที่คลาดเคลื่อนนะครับ เพราะว่าคำเกี่ยวกับโบราณเนี่ยจะบอกว่าคนโบราณ ไม่โกหกก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าในประวัติศาสตร์ก็มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดจากความโกหกนะฮะ เลยบอกว่าในวงการพระเนี่ยจะหาความจริงหาความจะบอกว่าจริง 100% จะว่าโกหก 100% นี่ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องศึกษาแล้วก็ใช้วิจารณญาณเอาเองนะครับ โดยเฉพาะ พระเครื่องพวกนี้เป็นของสะสมซึ่งไม่ใช่แบบ จริงๆก็ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญนะฮะไม่เหมือนกับอาหารยารักษาโรคกับพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เรา บำรุงจิตใจครับให้จิตใจเราเนี่ยสงบแล้วก็ให้จิตใจเรามีความสุขนะฮะ ปลอบประโลม จิตใจนะครับ นั่นเรียกว่าอยู่ที่ความชอบนะครับ แม้แต่พระแท้ๆนะแท้ๆที่เขาว่าแท้ๆนะ ที่เขาว่าแท้ๆนะ ก็ยังมีปัญหาเลยว่าองค์นี้สวยกว่าองค์นี้อะไรยังไง ถ้าเรื่องมันจะเกิดมันก็เกิดได้ทุกเรื่องครับไม่ใช่แค่ว่าแท้หรือเกนะครับผม อันนี้ของผมนี่คือแนวแบบว่าสะสมพระเพื่อ ส่องพระดูความสุขอะไรพวกนี้นะครับ ไม่คือไม่ใช่เซียนพระไม่ใช่แบบคนที่จะมาสอนใครว่า พระสมเด็จแท้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ครับคือว่าสายของผมก็คือ นั่งส่องพระแล้วก็ เจอพระสวยๆพิมพ์แปลกๆอะไรก็มาอวดมาโชว์ครับผม มันเป็นความชอบของส่วนบุคคลนะ จะมายัดเยียดกันให้ชอบแบบนั้นแบบนี้อันนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าคนมันชอบแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมจะซื้อจะขายเนี่ยอันเนี้ยผมถึงจะต้องไปศึกษาแบบที่ว่าเขาซื้อขายกันนะ อันนี้ผมบอกก่อนว่าถ้าอยากใครอยากซื้อขายเนี่ยไปศึกษาแบบนั้นฮะแล้วก็ลองไปซื้อขายแล้วก็ไปลองซื้อขายดูครับ ซึ่งก็มีหลายคนที่ว่าเขาซื้อขายกันได้จริงๆอันนี้ แสดงว่าหาแบบที่เขาชอบจริงๆมาได้ นะครับส่วนที่ขายไม่ได้แสดงว่าต้องมีส่วนที่เขาไม่ชอบหรือว่าอย่างหนึ่งคือเขาไม่อยากซื้อ มันก็มีได้หลายกรณี นะครับ เห็นไหมฮะนี่ด้านหลังเห็นไหมเนื้อสวยนะครับแล้วก็รอยธรรมชาติต่างๆเนี่ย รอยธรรมชาติต่างๆเนี่ย เห็นไหม เนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เม็ดจุดๆๆแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นรอยฝนกระดาษทรายนะฮะ จะสังเกตว่ามีขอบค่อนข้างกลมมนอยู่ส่วนหนึ่งนะครับผม เห็นไหมฮะลองส่องดูครับว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจกว่านี้ อันนี้ รอยหนอนด้น รอยปูไต่มีไหม จะมีรอยรูพุนปลายเข็มอยู่นะฮะแล้วก็มีเม็ดร่อน แล้วก็มีลักษณะของการก่อนของบนผิวพระเห็นไหมฮะ แล้วก็บางส่วนก็มีความหนึบความจัดของเนื้อพระอยู่ นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูความ เห็นไหมครับผม เนี่ยเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ มีเซียนบางคนหรือว่าคนบางกลุ่มชอบก็ประมาณเนื้อแบบนี้นะฮะ เอาวะงานนี้เผื่ออาจจะมีลุ้นนะ อาจจะมีลุ้นว่าแท้นะครับ แต่ตอนนี้อยู่ในระดับความพึงพอใจว่าโอเค น่าจะเป็นของเกจิหรือเปล่า หรือว่าถ้าปลอมเป็นแบบนี้ได้ก็ไม่แพงนะก็เหมือนกับว่าก็ใช้ได้อยู่ เพราะว่าบางทีเราเห็นพระรุ่นใหม่ๆเราไม่ชอบไงไม่ชอบเนื้อ ถึงแม้จะบอกผสมผงเก่าอะไรไปเนี่ย เราก็ ไม่รู้ฮะผงนั่น อะไรยังไงนะเม็ดนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างเนี้ยโอเคไม่มีผงเลยสมมุตินะแบบโอ้แบบตีว่าเก๊ไปเลยอะ ไม่มีผงนะเฮ้ยแต่ว่าดูสิครับการ นวดแป้งนะฮะ ไม่ใช่แป้งเนี่ยนะนวด มวลสารที่ทำเป็นลูกๆเนี่ยเอาไว้กดพระเนี่ย ไม่ธรรมดานะเห็นไหม ไม่ธรรมดา มีฝีมือใช้ได้อยู่ แต่ผมว่ายังไงองค์นี้นะ บอกว่าก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์นะผมบอกให้ เนี่ยเห็นไหมมีเปอร์เซ็นต์พอสมควรนะครับ บอกว่าดูพระเนี่ยอย่างที่บอกว่า สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ว่า ไปเห็นพระ ส่วนใหญ่บางทีเห็นพระตามบ้านเนี่ยก็นึกว่าจะแท้นะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆนะ เราก็ไม่รู้เนาะว่า เขาว่าได้พระมาจากที่บ้านบรรพบุรุษจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามีคนในบ้านบางคนเนี่ย ได้พระมาจากยังไง เข้าใจไหมฮะคือพระเข้ามาในบ้านโดยที่ไม่มีใครเอาเข้ามานี่ไม่ได้ไม่รู้ว่าใครเอาเข้ามาบางทีอาจจะเป็นคนที่ ได้พระมาจาก พระ เหมือนกับว่าพระได้มาจากฟรีๆฮะมาจากเพื่อนมาจากใครให้มาเนี่ยก็มาเข้ามาในบ้าน อายุอาจจะไม่ได้ถึงแบบสมเด็จโตหรือว่ามาตกทอดจากบรรพชนอะไรก็ว่านไป เพราะว่า วันหนึ่งเวลาเอาพระเข้าบ้านอะไรเอาของเข้าบ้านก็ไม่เคยมีใครเอามาบอกกันนะครับว่าเฮ้ยวันนี้เอาพระเข้ามานะอย่างเงี้ยไม่มีฮะแล้วพอคนคนนั้นตายไปลูกหลานได้มาบางทีก็ไม่รู้ไง เพราะฉะนั้นบางทีถ้าจะมีของเก๊ติดอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็อาจจะมีเป็นไปได้นะหรือไม่ก็เป็นของเกจิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ทราบ ชื่ออาจจะได้จากงานกฐินงานอะไรก็หลากหลายฮะ แต่ว่า ถ้าได้จากตามบ้านก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับประมาณว่า ก็อยู่ในหิ้งพระใช่ไหมก็มีการสวดมนต์กันบ่อยๆก็ปลุกเสกในตัวนะครับผม อยู่กับแผงข้างนอกก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่ารวบรวมของหลายๆบ้านมารวมในที่เดียวกันแล้วเราก็ไปค้นหาไปรื้อไปอะไรดูนะฮะไปดูไปค้นหาไปอะไรเหมือนกับเป็นการ ออกไปอะไรนะตะเวนหาขุมทรัพย์ ก็เป็นความสุขเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งนะครับผม เขาบอกว่าถ้าไม่มีพระสมเด็จวัดระฆังนะ เดี๋ยวบางขุนพรหมเนี่ย ก็ให้ บูชาสมเด็จเกศชโยเนี่ย แล้วก็เขาบอกว่าสมเด็จเกศชโยเนี่ยน่าจะเป็นสมเด็จ ที่สร้างเนี่ยในยุคเดียวกันกับวัดระฆังนะฮะ ก็คือ อยู่ระหว่างไล่เลี่ยกันนะฮะแต่ว่าสร้างก่อนบางขุนพรหมแน่นอนครับ บอกว่าเนื้อหาความแห้งอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยก็คล้ายๆกับของวัดระฆังอยู่นะ ก็บอกว่าองค์นี้มีเปอร์เซ็นต์นะแต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะผมไม่ใช่เซียนพระบอกเลยแต่ว่าชื่นชอบแล้วก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ก็เอามา ทุกท่านมีความเห็นยังไงก็ พิจารณาดูนะครับผม เนี่ยธรรมชาติอะไรต่างๆมีแต่ว่าค่อนข้างจะ เนื้อค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับผม เนื้อคล้ายๆเนื้อสบู่ มันคล้ายๆสบู่เห็นไหมฮะ ลื่นนิดนึงแต่ว่าสัมผัสได้ถึง การก่อนของข้างหลังนี่เห็นไหมฮะสัมผัสได้ว่ามี texture นะฮะ คราบปูนในพวกนี้อยู่ ค่อนข้างที่จะดูแล้วแบบว่า ดูแล้วเก่า เก่าแบบว่าเหมือนแกล้งใหม่ แต่จริงๆแล้วเก่า ให้ดูด้านข้างด้วย นี่ครับด้านข้าง โอ้แสง เรื่องรองเอาประมาณนี้พอ เห็นไหมฮะ ปาดเนียน นะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะ ความหนาของตรงนี้กับตรงส่วนนี้จะใกล้เคียงแต่ไม่ได้แต่ว่าจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นบล็อกที่ว่าสำเร็จรูปเห็นไหมฮะ นี่ที่ผมจับประเด็นได้อีกอย่างนะคือด้านข้างเนี่ย ผมไปแอบดูของบรรดาอาจารย์ใน YouTube มานะฮะ ทั้งอาจารย์แบบสายแบบอนุรักษ์กับสายแบบที่ว่าแนวเซียนห้างนะฮะ อาจารย์พวกนี้ก็มีความรู้มี ประโยชน์อะไรให้เรามากนะครับแต่แค่ว่าบางอย่างเราอาจจะไม่ชอบในสิ่งที่เขาพูดนะครับ คือ ที่บอกว่านะพระส่วนใหญ่มันโอเคพระเก๊ก็จริงแต่ว่า เนี่ยนะพระส่วนใหญ่ก็อาจจะมีเก๊นะอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าอยู่แต่ว่าไม่ใช่ว่าพระนอกพิมพ์หรือว่าพระที่เขาไม่เล่นนี่เป็นเก๊ทุกองค์อันเนี้ย จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทั้งสองค่ายครับ ร่วมมือกันค้นหาความจริงก็น่าจะดีนะ แต่ก็ยังว่าถ้าเกิดว่าสายหนึ่งเขาเล่นเพื่อจริงๆก็ไม่ได้ผมว่านะเพราะราคาเนี่ย ผมพูดตรงนะถ้า พระสมเด็จอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย แบบ ถ้าเกิดว่าหูยเป็นอย่างที่เขาพูดกันจริงๆอ่ะ ผมว่า100 ล้านนะ100 ล้านเนี่ยยังไม่ขายอ่ะ แบบให้หวยให้แบบถูกยิงไม่ตายอะไรอย่างนี้นะฮะ แสดงว่าราคานี่ก็มีส่วนอย่าว่าแต่ใครผมเองเนี่ยถ้ามีคนให้ราคามาเนี่ยแบบราคาแบบสมเหตุสมผลนะ ก็น่าจะขายนะ แล้วเกิดว่าเฮ้ย500-600 1,000อย่างเงี้ยผมก็คงเก็บเอาไว้ดีกว่าเพราะว่ามันไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินไงนะ คนไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน จะไป รีบขายทำไมฮะส่วนใครจะขายก็ยินดีแนะนำนะครับแล้วก็อยากจะให้เขาเนี่ยขายได้ เพราะว่า คนที่ขายก็ได้เงินนะฮะเอาไปจุนเจือครอบครัวส่วนคนที่เขาชอบเขาก็มีความสุขในการที่ได้เช่าหาพระนะ แบบนั่งส่องนั่งอะไรอ่ะในระหว่างนั่งส่องนั่งทำเกี่ยวกับพระเครื่องไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีเวลาไปยุ่งกับสิ่งที่เป็นอบายมุขความชั่วร้ายนะฮะ เนี่ยเพราะฉะนั้นคนเล่นพระหลายๆคนที่เล่นพระจริงๆอ่ะ จะไม่ค่อยมีเวลาไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะฮะ บ้านเล็กบ้านน้อยไม่มีเพราะว่ามัวแต่นั่งส่องพระเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่กับเมียเนี่ยนั่งส่องพระอยู่กับลูก นั่งดูพระทุกวันแต่ มีก็คือชิ่งออกไปข้างนอกนะไปไหนฮะ ไม่ได้ไปกินเหล้านะฮะไปสนามพระไปตลาดพระไปหาเช่าพระมานั่งกลับมาบ้านดูอยู่กับลูกกับเมียมีความสุขครอบครัวดีนะฮะ ส่วนที่ไปลงกินเหล้าไว้กันนี่ก็อีกแนวนึงนะฮะผม แบบขายได้ฉลองชัยกันหน่อยฮะขายไป 5,000 ฉลองสัก 4,500 อย่างเงี้ยฮะเหลือ500ซื้อไก่ย่าง5ดาวไปให้ลูกเมียกินนะฮะนี่ก็อีกเรื่องนึง เนาะคนเรามันมีหลายรูปแบบหลายรูปหลายแนวฮะไม่มีใครทำผิดไม่มีใครทำถูกครับมีแค่ทำมาถูกใจเราหรือเปล่าหรือว่าทำแล้วไม่ถูกใจเราอย่างเงี้ย โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับพระสมเด็จเกศโยผมองค์นี้นะครับผม ก็น่าจะเป็นสมเด็จเกศโยองค์แรกของ บูก้าฮาหุยฮานะฮะที่เอามานำเสนอให้ได้ ชมกันนะครับ ซึ่งผมเห็นว่าเป็นพิมพ์ที่สวยงามมากนะครับ ก็เป็นพิมพ์บำเพ็ญทุกขกริยาของพระพุทธเจ้าใช่ไหมฮะเนี่ย แล้วก็บอกว่าดูแล้วแบบ เนี่ยผมว่าดูมีรูปแบบเฉพาะที่สวยงามแล้วก็แปลกตาดีนะครับตอนผมเด็กๆที่ผมเห็นในหนังสือพระครั้งแรกผมนึกว่า เฮ้ยทำไมแบบ เหมือนมนุษย์ต่างดาวอ่ะอันนี้คือตอนเด็กอย่าว่าผมว่าผมนั่นนะฮะคือตอนเด็กมองแบบด้วยความไร้เดียงสาฮะว่าเนี่ย เหมือนอุลตร้าแมนนะฮะแล้วก็มีเขาอะไรอย่างเงี้ยจริงไม่ใช่เขาเป็นหูบายศรีฮะแต่ตอนเด็กมองอย่างนี้แล้วก็ มองว่าเอ้ยตรงนี้มีทำไมเหมือนฟัน <laughs> ตอนเด็กยังดูออกว่าตรงนี้เป็นฟันนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเห็นพระสมเด็จพิมพ์ของวัดระฆังพวกนี้จะเป็นแบบเป็นพุทธรูปใช่ไหมฮะแต่องค์นี้ดูมันแปลกๆฮะ อันนี้คือเอาตอนเด็กที่เราคิดนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม มาช่วยกันส่องดูพระของผมนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณนะครับบรรดาขาประจำนะฮะที่เข้ามาดูกันเสมอมานะครับผม ก็ยังไงเสร็จแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ มีแต่ความเจริญเจริญนะฮะพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับมีความ ปรารถนาได้รับความปรารถนาดีจากผู้อื่นนะครับเช่นเดียวกันนะครับที่ผมได้รับความปรารถนาดีแล้วก็ความเมตตาจากทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอทุกท่านไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ